โอเคนะครับ ก็ขอกราบสวัสดีชาว Blox Fruits กันด้วยนะครับ วันนี้พี่อยู่ในหน้าร้าน อี เอ็กซ์ พี ไอ ดี วัน อีกเช่นเคยนะครับน้องก็วันนี้นะพี่ไม่เห็นเขาแจกโค้ดนะครับน้องเขาเขียนว่าฉลองปิดเทอมนะครับ เอาโค้ดมาให้สุ่มฟรีนะครับ อยู่งี้เลยนะครับมาเดี๋ยวพี่พาไปแลกเลยดีกว่าครับว่าจะได้เท่าไหร่นะครับ โอเค ขออนุญาตคัดลอกแป๊บหนึ่ง คัดลอกเสร็จนะครับน้องๆก็เว็บนี้ครับก็ให้น้องๆเข้าไปที่คำว่าเติมเงินนะครับวิธีแลกโค้ดนะครับให้น้อง เน็ตไม่ดีก็ <laughs> ไม่เป็นไรทุกคนก็ให้น้องทุกคนนะครับเข้าไปที่เติมเงินผ่าน item code นะครับพยายามดูเติมเงินผ่าน item code นะครับน้องๆแล้วก็กรอกโค้ดได้เลยครับพี่มีศูนย์บาทมาดูที่ว่าวันนี้พี่จะได้เท่าไหร่นะครับ โอเคนะพี่แลกโค้ดได้ยี่สิบบาทนะครับน้องๆโอเค ยี่สิบบาทรู้สึกว่าจะไปสุ่มงบน้อยได้นะเออก็น้องๆทุกคนก็อย่าลืมไปใช้โค้ดกันด้วยครับเผื่อได้ ไอ ดี ฟรีนะครับไป อ่าได้เผลอๆน้องๆทุกคนอาจจะได้แบบเนี้ยกล่องสุ่มเผ่า วี สี่ เนี่ยเออใครไปรู้นะครับเออแต่พี่แลกโค้ดได้ยี่สิบนะครับพี่ก็ ไก่ตันเงินก็เกือบได้นะแต่เราจะเอาอ่าที่เขาแจกฟรีแล้วกันนะครับน้องๆก็คงเป็น กล่องสุ่มไก่ตันงบน้อยแล้วกันนะครับวันนี้นะครับก็ นี่นะครับมันมีกด game pass ด้วย นะครับ ไม่รู้นะแพงหรือถูกนะครับน้องก็ไปดูกันเอาเองแล้วกันนะครับพี่ก็ไม่เคยเติมสักทีนะเออ <laughs> ไปดูกันเอาเองแล้วกันนะครับพวกกด game pass นะครับ แล้วก็มีกดผลด้วยนะเออ ก็ไม่รู้ถูกหรือแพงน้องก็ไปดูกันเอาเองแล้วกันนะครับไม่รู้เหมือนกัน <laughs> โอเคนะครับน้องก็อย่าลืมไปใช้โค้ดกันด้วยนะครับเออเผื่อได้ ไอ ดี ฟรีไปเล่นกันนะครับน้องโอเคมาซื้อกันเลยดีกว่านะครับน้องๆมาสั่งซื้อเลย ก็ทุกครั้งนะครับน้องไม่ว่าร้านไหนนะครับก็อ่า ให้น้องๆทุกคนครับเวลาจะสั่งซื้อหรือจะอะไรเนี่ยเออให้น้องอัดคลิปไว้เป็นหลักฐานนะครับเอาตั้งแต่เติมเงิน ซื้อ ไอ ดี เกมเข้าหน้าเกมครับอัดแม่งให้หมดเลยนะครับเออนะครับน้องๆโอเคไม่ว่าร้านไหนนะเอออัดไปเถอะนะครับมันดีต่อตัวเราด้วยครับน้องๆโอเคมาซื้อเลยดีกว่าละกันนะครับมาสั่งซื้อเลย โอเคนะครับก็ได้ ไอ ดี เป็นที่เรียบร้อยครับน้องก็ รอบนี้จะขอยังไม่แจกละกันนะครับน้องๆก็รอบไปแล้วแจก Free Fire ให้ไปแล้วนะครับเออ ไม่รู้นะใครได้ไปก็ไม่เห็นมีคนมาคอมเมนต์บอกเลยนะครับน้องโอเคครับ ไอ ดี พี่ก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับน้องก็ ใครอยากพี่แจก ไอ ดี นะครับพี่ขอสัก อ่าสิบห้าไลค์แล้วกันไลค์ละบาทเหมือนเดิมนะครับน้องเดี๋ยวพี่จะมาแจกให้ละกันนะครับโอเคพี่ขออนุญาตเอา ไอ ดี ไปเข้าหน้า Roblox ก่อนนะครับน้องโอเคครับบายโอเคนะครับตอนนี้พี่ก็ได้เอา ไอ ดี มา login เป็นที่เรียบร้อยนะครับน้องก็มาขออนุญาตเลือกที่โจรสลัดกันเลยละกันนะครับ อ่าอุ้ยสิบห้าบาทคุ้มแล้วนี่ได้เป็น เวลตันนะครับน้องๆแต่เงินน้อยไปหน่อยนะเออเงินมีแค่แสนสามเองครับแล้วก็แฟนเมนต์มีแค่หกพันนะครับ ได้ได้หมัดก๊อตมานี่คุ้มแล้ว เฮ้ยติดดาบคู่มาอีก สิบห้าบาท หรือว่าฟรีแหละนะครับเออที่พี่ได้มาเมื่อกี้เนี้ยเออพี่ได้โค้ดได้ยี่สิบบาทนะครับเออ ได้ผลพระอีก พระตื่นยังไง โอเคนะเป็นพระตื่นแล้วนะครับน้องๆมันทำดาบใหญ่ได้ไหม ปุ๊บนี่ <laughs> แล้วก็มีเผ่ามนุษย์ใช่ไหมครับน่าจะ วี สาม นะครับน้องอันนี้ไม่แน่ใจนะครับ น่าจะสุ่มผลไม่ได้นะเงินแค่นี้ ขอดูฮาคิหน่อยละกัน เป็นฮาคิขาวนะครับอ้าว น่าจะสุ่มผลไม่ได้นะผมลองสุ่มดูก่อน ไม่ไม่พอจริงๆด้วย ก็อุ้ยถือว่าคุ้มแล้วทุกคนมีดาบคู่มาให้ด้วยครับในราคาแค่สิบห้าบาทนะครับเออปกติดาบคู่ขายเท่าไหร่สี่สิบห้าสิบใช่ไหมอันนี้พี่ไม่แน่ใจนะครับน้องคนไหนน้องๆคนไหนมีความรู้นะครับว่าดาบคู่ทุกวันนี้เขาขายกันเท่าไหร่ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกพี่นะเออ <laughs> พี่สุ่มอย่างเดียวทุกวันนี้ไม่รู้ราคาเท่าไหร่ครับไม่เคยไปหาซื้อตามกลุ่มตามอะไรเลยนะครับทุกวันนี้ สุ่มเสร็จก็แจกมีดาบคู่นะครับน้องเราเคียวแดงนะครับดาบมีประมาณนี้ดาบน่าจะครบนะไม่รู้ว่าครบเปล่านะครับ มียามะมาให้ด้วยนะครับเออ ไม่รู้นะว่าครบหรือเปล่านะครับ ปืน ปืนปืนปืนครบไหมปืนไม่น่าครบนะ <laughs> ของแต่งก็มีประมาณนี้ครับมีแว่นด้วย มีแว่นนะครับแล้วก็มีอ่ามีอะไรเฮ้ยผลเสือผลมังกรเฮ้ย มีฟีนิกซ์นะครับแล้วก็ผลเลิฟนะครับแล้วก็แมกมาผลผีนะครับมีผลยางเลยเฮ้ยผลยางเขาว่าทุกวันนี้เขาเอาไปทำอะไรนะเอาไปฟาร์มเหรอไม่รู้อ่ะ <laughs> ไม่ค่อยได้เล่นนะ ก็มีประมาณนี้นะครับน้องเออเออลืมดูค่าพลัง ค่าพลังไม่ตันนะครับน้องเออ ไม่ตันนะครับค่าพลัง ขออัพเป็นดาบกับผลนะ <laughs> เออแปลกเหมือนกัน โอ้เวลยี่สิบเองเนี่ย ดูค่าหัวหน่อยแล้วกันค่าหัว สองจุดห้า เอ็ม นะครับนี่นะครับ น้องๆคนไหนคิดว่าคุ้มคุ้มไม่คุ้มไงก็ลองอ่าแสดงความคิดเห็นมาดูครับเออนะครับก็ ไอ ดี นี้นะครับพี่ขอแค่สิบห้าไลค์นะครับไลค์ละบาทก็ช่วยกันกดนะครับน้องเออนับถึงแล้วแหละเออถ้าอยากได้นะเดี๋ยวคลิปหน้าพี่จะมาแจกให้นะครับส่วนคลิปที่แล้วครับพี่แจก ไอ ดี Free Fire ให้ไปนะครับน้องเออน้องๆคนไหนได้ไปก็หมิ่นมีคอมเมนต์มาบอกเลยนะ โอเคนะครับน้องสำหรับ ไอ ดี นี้นะครับก็มีประมาณนี้นะพี่ขอแค่ สิบห้าไลค์ครับก็ช่วยกดเออเดี๋ยวจะมาแจกให้คลิปหน้านะครับน้องๆโอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับน้องก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พี่ด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับน้องๆโอเคสำหรับวันนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาก่อนนะครับน้องๆเอาไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับไปละบ๊ายบายจุ๊บๆอย่าลืมไปใช้โค้ดกันด้วยนะเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิป